วันนี้นะครับเรามาพูดคุยกันครับกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับมาคุยกันกับคุณพรพรหม ภักตร์เปี่ยมจากเพจหุ้นปันผลนะครับอาจารย์นุ้ยอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนุ้ยนะครับหุ้นปันผลครับ
ครับช่วงนี้บรรยากาศเนี่ยดูเหมือนว่าหุ้นไทยจะไม่ค่อยขยับไปไหนนะครับวอลุ่มการซื้อขายก็เบาบางแล้วก็ตลาดเองก็กังวลครับรอมาตรการใหม่ๆที่จะเข้ามากระตุ้นสร้างความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจอยู่จังหวะตลาดแบบนี้นะครับคนที่เป็นนักทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายหุ้นปันผลเนี่ยได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเราต้องคุยก่อนว่าไม่ได้ช่วงนี้เป็นมานานแล้วครับประมาณสักน่าจะ3ปีได้แล้วช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยาวที่สุดแหละ
ครับ
สำหรับนักลงทุนหลายๆคนที่มองยังไม่เห็นความคาดหวังใหม่ๆที่กำลังกลับเข้ามา รวมถึงในฝั่งของหุ้นปันผลที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับคือถึงแม้มันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่หลายๆคนนะพูดถึงเวลาอยู่กับหุ้นนานๆว่าเป็นสิ่งที่เยียวยาหัวใจได้ในช่วงเวลาที่ตลาดไม่ดีแต่การที่ได้ดูราคาหุ้นหล่นลงทุกวันหรือเห็นตัวแดงติดมานานหลายๆปีเนี่ยก็คงเป็นช่วงเวลาที่ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆครับ
ครับ
มีผลกระทบไม่ได้แตกต่างกันมากครับแต่ว่าถ้าหากลักษณะของหุ้นที่ปันผลจริงๆแล้วเราคงไม่ได้ซื้อแค่ 3-4 ตัวอาจจะต้องมีการกระจายพอร์ตไปในกลุ่ม sector อื่นๆมันก็ผลกระทบน้อยกว่าครับ
ครับอาจารย์นุ้ยมีคำแนะนำยังไงบ้างครับกับนักทุนที่กำลังมองหาหุ้นปันผลอยู่นะครับในช่วงที่ภาวะตลาดเงียบเหงาซบเซาหุ้นปันผลยังเป็นคำตอบสำหรับตลาดแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ
ต้องคุยอย่างนี้ครับจริงๆแล้วมันต้องแบ่งตาม gen ของคนก่อนถ้าเอาว่า gen ใหม่เนี่ยอย่างลูกชายผมเขาก็ไม่คุยเรื่องปันผลแล้วนะ
ครับ
เขาก็จะไปคุยเรื่องคริปโตเรื่องอะไรกันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานมาระดับหนึ่งแหละถ้าวัดตามอายุก็ประมาณสัก30 40 50 60 70 80 ขึ้นไปสำหรับคนที่อยู่ในวัยเกษียณลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะคาดหวังสำหรับกระแสเงินสดเพื่อสามารถหล่อเลี้ยงให้กับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้หุ้นกลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกับหุ้นที่อยู่ในตลาด โดยทั่วๆไปก็คืออาจจะไม่มีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ หมายความว่าก็จะเป็นหุ้นกลุ่มที่สามารถไปกับช่วงเวลาของเศรษฐกิจได้อย่างเศรษฐกิจโตน้อยตัวนี้ก็โตน้อยหรืออาจจะไม่โตเลยหรืออาจจะมีผลประกอบการที่ลดลงเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันก็สามารถไปกับตลาดได้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องดูก่อนว่าตอนนี้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน
ครับ
ครับ
ครับอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูคำแนะนำกันหน่อยนะครับถ้าหากว่าอยากจะหาหุ้นปันผลในช่วงนี้จะมีคำแนะนำในการเลือกหุ้นปันผลยังไงครับให้เหมาะกับวัตถุประสงค์ของเราครับ
ครับ ครับ คือโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วงเวลาปกติผมเชื่อว่าคนที่มองหุ้นปันผลส่วนใหญ่ มักจะมองลักษณะเหมือนเป็นเงื่อนไขสุดท้ายแล้วกัน
ครับ
ใช่ไหมผมเช่นเอาขอโตไว้ก่อนขอแนวหุ้นที่สามารถล้อไปกับตลาดโตๆได้แล้วก็มีปันผลสัก 3-4% ก็รู้สึกสบายใจแล้ว อย่างน้อยเนี่ยก็มีปันผลติดมาบ้างใช้คำนี้นะติดมาบ้างแต่พอมาเป็นยุคสมัยนี้คำว่าติดมาบ้างหรือมีก็ได้เริ่มจะไม่ได้ละ
ครับ
ยุคสมัยนี้ในช่วงประมาณปีครึ่งเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ราคาลงมาเยอะทำให้ เรื่องของผลตอบแทนเงินปันผลถ้าเทียบกับราคาหุ้นเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้น ถึงแม้หลายๆบริษัทจะมีผลการดำเนินงานที่ไม่ได้ตกลงอย่างมีนัยสำคัญ ก็มีการปรับราคาลดลงตามสภาวะตลาดเหมือนกันขั้นแรกเราอาจจะต้องใช้เรื่องของเงื่อนไข yield หรือว่าผลตอบแทนที่เราจะได้ในแต่ปีเนี่ยเป็นตัวตั้งก่อน
ครับ
อย่างยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเราอาจจะคุยกัน 4-5% ก็พอในช่วงที่ SET อาจจะอยู่ประมาณ 1,600 1,700 เดี๋ยวนี้ SET อยู่ประมาณ 1,000 1,100 เนี่ยเราต้องคุยประมาณสัก5 up 5 6 7 8 9 10 เป็นต้นไปเพื่อให้เราเห็นว่าเอ้ยมันมีส่วนต่างความปลอดภัยที่มากพอทีนี้เพื่อนๆหลายคนคงจะมีตัวเลขในใจแหละแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะก็อาจจะต้องเป็นประมาณ
ครับ
6 หรือ 7% ขึ้นไปก่อน
ครับ
จะเป็นอะไรที่สบายใจมากครับผม
ครับ การมองหาหุ้นปันผลในช่วงนี้ครับเป็นจังหวะที่ดีหรือยังนะเพราะว่า มีความกังวลกันถ้าเกิดซื้อไปช่วงนี้เนี่ยแม้ว่าจะได้ปันผลกลับมาคาดหวังว่าจะได้สัก 6% 7% 8% แต่ราคาหุ้นในช่วงนี้ไม่ค่อยไปไหนเลยเผลอๆเนี่ยหุ้นลงมาด้วยนะครับกลายเป็นว่าได้ปันผลมาจริงเนี่ยแต่ราคาหุ้นที่ลงไปเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มกันครับมีคำแนะนำหรือมีมุมมองในเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุยกันมาหลายชั่วอายุคนผมใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
<laughs> คือคล้ายๆกับว่าซื้อยังไงก็ไม่คุ้มเอาปันผลไปปาทิ้งดีกว่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมอยากให้เข้าใจก่อนเมื่อกี้พูดถึง mindset ของรายการเนี่ยเราต้องตั้งต้นที่หลักการก่อนว่าเราต้องการอะไรคือคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดมองในมุมของหุ้นปันผลที่ผมบอกตอนแรกคือมองเป็นแค่แนวรับสำหรับถ้าพลาดอย่างน้อยมีปันผลส่วนใหญ่จะใช้วลีนี้คำพูดนี้
ครับ
ในการอาจจะใช้ปลอบใจตัวเองก็ได้แต่ถ้าสำหรับหุ้นปันผลเอง ลักษณะของการเดินทางเข้ามาเพื่อซื้อหุ้นเนี่ยมักจะเอาจุดของเงินปันผลเป็นตัวตั้งก่อน
ครับ
เราเอา mindset ตรงนี้ก่อนเป็นตัวตั้งเพื่อเราจะได้คาดหวังถูกว่าสิ่งที่เราจะได้กลับมาเนี่ยคือเงินปันผลนะกระแสเงินสดเพื่อเลี้ยงตัวเองนะอันนี้จะเป็นจุดตั้งต้นที่ถูกต้องก่อนสำหรับในการที่จะเดินเข้ามาในเส้นทางของการซื้อเพื่อกินปันผล และช่วงเวลาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หุ้นหลายๆตัวนะครับผลประกอบการของหลายๆบริษัทนะฮะอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่มากเหมือนกัน เราก็สามารถเลือกเป็นรายอุตสาหกรรมได้นะครับแล้วก็กระจายเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยมากหน่อยผมยกตัวอย่างสักอุตสาหกรรมหนึ่งไหมที่เพิ่งแบบมาเป็นดาวเด่นในช่วงปี68นี้เลย
ครับ อืม
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นหุ้นที่ไม่เคยถูกมองในเรื่องของเงินปันผลเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะของหุ้นกลุ่มพวกธนาคาร ธนาคารเนี่ยพูดถึงน้อยมากนะครับแทบจะไม่ได้พูดถึงเลยแต่ว่าเราต้องคุยกันในมุมที่ว่าตัวธนาคารเนี่ยแบกรับความเสี่ยงเรื่องของ NPL มานานมากครับแล้วเขาก็มีการปรับเรื่องของการมองเรื่อง NPL การตกชั้นลูกหนี้การปล่อยสินเชื่อมีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นมีประวัติมายาวนานจนถึงปัจจุบันครับปี 2568 จริงๆมันมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งอย่าง ตัวแบงก์ม่วงเนี่ยเขาก็เริ่มมีการปรับเรื่องของ
ครับ
payout ratio เนี่ยขึ้นมาใหม่อยู่ระดับที่สูงมากครับสูงมากจริงๆครับมีอยู่ช่วงหนึ่งเคยปันผลถึง 10% เลยทีเดียวนะซึ่งอันนี้เนี่ยทางผู้บริหารนะครับหรือบอร์ดบริหารก็มีการพูดถึงว่าเอ้ยเขาต้องมีการ ตอบแทนผู้ถือหุ้นแล้วก็จะมีการพูดถึงการเพิ่มลักษณะของอัตราส่วนทางการเงินอย่าง ROE เป็นต้นให้มีลักษณะที่เพิ่มขึ้นทีนี้เรื่องนี้ผ่านมานาน 2-3 ปีเนี่ยเขาเช็ค for sure แล้วว่าเขาจ่ายจริงนะเริ่มมีการเอาเงินสดมาจ่ายมากยิ่งขึ้นก็เป็นอะไรที่น่าไว้ใจได้นะ แล้วต่อมาก็จะเป็นยุคของอีกหลายๆบริษัทในกลุ่มธนาคารที่เริ่มเห็น payout ที่สูงขึ้นจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยธนาคารจ่ายปันผล payout ต่ำมาก 30-40% แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็น 60% ต่อกำไรสุทธิละ ฉะนั้นปันผลที่เทียบกับราคาหุ้นปัจจุบันของกลุ่มแบงก์ก็เลยสูงขึ้นครับประมาณ 5 6 7 8% ขึ้นไป เมื่อก่อนอาจจะมีดาวเด่นผมยกอย่างแค่ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างอย่างทิสโก้เมื่อก่อนอาจจะเป็นดาวเด่นแต่ตอนนี้มีดาวเด่นดวงใหม่เข้ามาประดับแล้วในกลุ่มของธนาคารแล้วก็พวกกลุ่มที่ให้สินเชื่อต่างๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่เราก็ได้กลุ่มหนึ่งแล้วว่าให้กลุ่มนี้เนี่ยเราก็มองไปที่ของ
ครับ
coverage ratio ว่ามีการป้องกันนะครับหรือมีการ suffer ตัว ในส่วนของเงินที่จะมาอุด NPL เนี่ยมากน้อยแค่ไหนบางหลายๆบริษัทนี่ coverage ในระดับ 200% อย่าง BBL เนี่ย 300% เงี้ยเป็นต้น
ครับ
มันก็ทำรู้สึกสบายใจในระดับหนึ่งอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขว่าเราจะรับความเสี่ยงเรื่องนี้ได้ไหมกับปันผลระดับนี้แล้วก็แนวทางต้องเดินทางไปอีกประมาณสัก2ปีอย่างน้อย
ครับ
ว่าอีก2ปีข้างหน้าเราเห็นความมืดมนของอุตสาหกรรมนี้ไหมถ้าไม่ได้เห็นความมืดมนยังเห็นความเป็นปกติและมีแสงสว่างบ้างๆเล็กน้อยที่ปลายทางเนี่ยก็เลือกกลุ่มนี้ได้เป็นต้นครับ
ครับถ้าวันนี้นักลงทุนอยากจะหาหุ้นปันผลสักหนึ่งตัวมาเก็บไว้ในพอร์ตนะครับอาจารย์นุ้ยจะมีคำแนะนำยังไงครับว่าจะต้องพิจารณาปัจจัยอะไรบ้างลักษณะของหุ้นปันผลที่ดีควรจะมีอะไรบ้างทั้งเรื่องของพื้นฐานเรื่องของงบการเงินนะครับสัดส่วนทางการเงินต่างๆจะต้องดูอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ โดยลักษณะของการคัดเลือกหุ้นปันผลที่ดีก่อนอย่างแรกเราต้องเชื่อก่อนว่าตัวบริษัทจะสามารถจ่ายปันผลให้เราต่อเนื่องได้ไม่ใช่ว่าซื้อตอนนี้พอสิ้นปีปุ๊บจ่ายปันผลลดลงน้อยกว่าที่เราคาดไว้ สิ่งที่ต้องมองเป็นระดับแรกก็คงต้องมองกำไร
ครับ
เพราะว่าถ้าบริษัทมีกำไรมีเงินสด นะครับก็จะสามารถจ่ายปันผลได้ตามที่เราต้องการ ส่วนใหญ่แล้วบริษัทที่กำไรลดลงมักจะจ่ายปันผลลดลง แต่ก็มีหลายๆบริษัทนะครับอาจจะเป็นบริษัทกลางหรือบริษัทเล็กที่เพื่อนๆ อาจจะไม่ได้สนใจเป็นตัวรองๆลงมา กลุ่มพวกนี้เองเนี่ยเขาก็มีเงินสดเยอะถึงแม้กำไรอาจจะไม่เยอะแต่เขาก็จะดันปันผลเนี่ยเพื่อตอบแทนผู้ถือหุ้นก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็คงต้องไปค้นหากันแต่โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาบริษัทที่มีกำไรที่มีโอกาสเติบโตขึ้นได้หรืออย่างน้อยเนี่ยกำไรควรจะบวกลบประมาณ 5% ประมาณนี้
ครับ
ไม่น่าจะแบบวิ่งแบบติดลบเยอะๆ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่เราจะมองเรื่องของผลกระทบ ด้านต้นทุนอย่างแรกนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าจะมีปัญหาคือมีปัญหาต้นทุนส่วนใหญ่ถ้าต้นทุนสูงขึ้นกำไรก็ลดลงอันนี้แน่นอน บริษัทก็อาจจะมีโอกาสทำให้กำไรลดลงและปันผลลดลงอีกอย่างหนึ่งก็คือผลกระทบในเรื่องการแข่งขันช่วงนี้เป็นกระแสนะครับที่รุนแรงมากขึ้นเนื่องจากว่าใครๆก็อยากขาย แต่ว่าคนซื้อมีอำนาจต่อรองมากกว่าคนซื้อเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญฉะนั้นถ้าเกิดบริษัทเองมีอำนาจต่อรองยังมีลูกค้ายังขายของได้แล้วก็มีโอกาสขายได้ใกล้เคียงเดิมหรือมากขึ้นลดลงเล็กน้อยเนี่ย กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ควรจะพิจารณาเป็นเงื่อนไขที่2นอกจากกำไรก็ดูเรื่องของคู่แข่งเรื่องของลูกค้าด้วยนะครับหลังจากนั้นก็มาดูเรื่องของหนี้สินบริษัท
ครับ
DE ก็ได้ครับ นะ DE เนี่ยอาจจะไปดูลึกลงนิดหนึ่งก็คือตัวหนี้สินที่ไม่มีภาระผูกพันเรื่องของดอกเบี้ยจ่าย นะถ้าบริษัทเองไม่มีภาระผูกพันเรื่องดอกเบี้ยจ่ายหรือ DE ต่ำกว่า1เท่า นะครับโอกาสที่ตัวบริษัทเองเนี่ยจะจ่ายปันผลได้ดีและต่อเนื่องก็มีมากขึ้นครับเพราะว่าเขาก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปเป็นภาระจ่ายเรื่องของดอกเบี้ย
ครับ
ดังนั้นโอกาสจ่ายปันผลก็จะเยอะขึ้นอย่างนี้เป็นต้นครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่เราดูภาพรวมทั้งหมดเรื่องของรายได้เรื่องของกำไรเรื่องของหนี้สินแล้วเนี่ย3ส่วนนี้สำคัญมากนะครับส่วนที่4ก็คือเราก็จะไปดูว่า payout ratio หรืออัตราการจ่ายปันผลตอบแทนต่อกำไรสุทธิของบริษัทเนี่ยเยอะเกินไปไหม มีหลายๆบริษัทนะครับที่จ่ายปันผลเทียบกับกำไรเนี่ยเยอะเกินไปครับบางปีเนี่ย 150% นะครับ
ครับ
บางปีเนี่ย 200% ก็มีซึ่งอันนั้นเป็นเหตุที่เขาอาจจะสร้างแรงจูงใจเนาะเพื่อรักษาฐานของราคาหุ้นไว้มีตัวอย่างให้ดูครับเมื่อปีที่แล้วก็มีตัวอย่างให้ดู พอถัดเวลาอีกปีหนึ่งต่อมาเนี่ยพอเขาไม่สามารถจ่ายได้เท่าเดิมนะครับ Payout ลดลงจาก150อาจจะเหลือ100เนี่ย
ครับ
ราคาหุ้นเนี่ยลงไปถึง 20-30% เลยทีเดียว
อืม
ฉะนั้นเงื่อนไขที่4เนี่ยอันนี้ต้องระวัง
ครับ
ส่วนเรื่องราคาเนี่ยผมไม่ค่อยติดนะครับช่วงนี้เพราะเป็นช่วงที่หลายๆตัวเนี่ยลงมาแล้วประมาณสัก 30-40% PE เนี่ยต่ำมาก
ครับ
Book Value ก็อยู่ติดๆ1เท่ากันอยู่แล้ว Yield ก็ระดับประมาณ 6-7-8% ขึ้นไปก็เป็นสถานการณ์ที่เหมาะสำหรับคนที่มีเงินสดแหละที่พร้อมจะเอาเงื่อนไขต่างๆพวกนี้ครับไปพิจารณาเลือกซื้อ
ครับ ปกติ Payout Ratio ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมครับ
โดยส่วนใหญ่ถ้าเรามองเรื่องของความเหมาะสมเนี่ยเราก็ต้องดูว่าบริษัทมีกำลังเท่าไหร่ถูกไหมครับ
อืม
คือถ้าเขามีมากเขาก็จ่ายมากอันนี้ก็ไม่แปลกอะไร
ครับ
แต่ถ้าเป็น stage ที่กำลังแบบ growth เลยโหต้องลงทุนต้องทำนู่นทำนี่ ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่เกิน 40% policy นโยบายนะครับเขาจะไม่เกิน 40% แต่ถ้าเป็นบริษัทที่มีกระแสเงินสดที่ดีไม่คาดหวังการลงทุนมากไม่ได้การเติบโต ก็อาจจะ pay out ได้ถึงประมาณ 80-100% อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องไปดูค่าเฉลี่ย ย้อนหลังของตัวบริษัทนั้นหน่อยว่า ปกติแล้วเนี่ยเขา ธรรมชาติของเขาอ่ะจ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่สักประมาณ3ปีก็ได้ครับ
ครับ
ดูสัก3ปีแล้วก็เฉลี่ยผมยกตัวอย่างกลุ่มแบงค์ที่เราพูดตอนแรกเนี่ยแบงค์เขาจะมีเงินเก็บไปเยอะครับเขาจะจ่ายไม่เกิน 40% 30-40 แต่หลังขึ้นมาเป็นระดับประมาณ 60-70 ค่อนข้างเยอะ
ครับ ถ้าหากว่าเราเอาปัจจัยต่างๆเหล่านี้มาพิจารณานะครับแล้วก็เจอหุ้นที่เราอยากจะได้และเข้าเงื่อนไขนะครับทั้งเรื่องของบริษัทที่มีกำไร
ครับผม
มี หนี้ที่ต่ำนะครับมีอัตราการจ่ายปันผลที่ดีจ่ายปันผลได้อย่างสม่ำเสมอ
ครับ
แล้ววันที่จะตัดสินใจซื้อหุ้นปันผลครับจังหวะที่ดีที่สุดในการซื้อหุ้นปันผล เป็นช่วงไหนครับเป็นช่วงยังไงมีวิธีในการพิจารณาหาจังหวะในการซื้อหุ้นปันผลยังไงครับ
อ๋อ คือเราต้องยึดกลับไปหาจุดเริ่มต้นก่อนว่าราคาที่ต่ำที่สุดมันไม่มีอยู่จริง
ครับ
เอา mindset ก้อนนี้ก่อนใส่ในหัวก่อน <laughs> คือเราซื้อถูกแล้วมันก็ต้องมีถูกอีก มันเป็นเรื่องที่เกิดธรรมชาติมากฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือเราควร จัดการเรื่องของไม้เรื่องของการเฉลี่ยซื้อเรื่องของวิธีการแบ่ง การซื้อเป็นรายเดือนแบบ dollar cost averaging แบบนั้นก็ได้ครับ หาวิธีการที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจผมใช้คำนี้แล้วกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาเรื่องของการคำนวณมูลค่าต่างๆที่เหมาะสมเนี่ยเราก็อาจจะไปดูเรื่องของถ้าเงินปันผลนะผมอยากให้ ไปยึดโยงกับอย่างของอาจารย์เทพรุ่งธนาภิรมย์เมื่อก่อนนี้ท่านก็ทำตัวตาราง Dividend Valuation Matrix ไว้ ผมไม่แน่ใจวันนี้ยังหาหนังสือท่านเจอไหมนะครับแต่ว่าเราก็สามารถดูได้ว่าโดยยิวเฉลี่ยของบริษัทเนี่ยเมื่อก่อนเอาว่ากำไรดีก่อนนะกำไรดีมาเรื่อยๆเข้าเงื่อนไขที่1ที่2ที่3ผมพูดไปแล้วนะ
ครับ
พอมาดูเรื่องของจังหวะเข้าเนี่ยอาจจะดูเรื่องของยิวก็ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้ากำไรดีๆโดยปกติแล้วยิวเขาอยู่ประมาณสัก 5% ในอดีตนะ 4-5 ปีที่ผ่านมาเขาอยู่ประมาณสัก 5% ปัจจุบันสมมติถ้ายิวมันขึ้นไปอยู่ในระดับประมาณสัก 7-8% แสดงว่า ตรงเนี้ยเราซื้อได้ถูกกว่าในอดีตแน่นอนแล้ว
ครับ
ถูกกว่าในอดีตแน่นอนแล้วแต่ว่าจะถูกที่สุดหรือเปล่า อันนี้กลับเข้าไปสู่ mindset เดิมก็คือถูกที่สุดคงไม่มีแต่ว่าถูกและดีมีคุณภาพอันเนี้ยเราสามารถพูดได้ครับ
ครับ
ฉะนั้นช่วงจังหวะที่ดีก็อาจจะดูเรื่องของบรรยากาศตลาดก็ได้นะครับนี่ก็เป็นเชิงจิตวิทยาเหมือนกันตลาดไม่ดีคนที่ไม่ได้ซื้อไม่ได้สนใจหุ้นก็เลยทำให้หุ้นราคาถูกนี่คือไอเดียแรกนะครับ
ครับ
ไอเดียที่2ก็คือไปดู การปันผลย้อนหลังไปดูยิวเนี่ยแหละครับว่ายิวเมื่อก่อนเนี่ยมันเท่าไหร่สมมติถ้าปัจจุบันมันสูงกว่าเมื่อก่อน และรายได้บริษัทไม่ได้ตกลงกำไรไม่ได้ตกลงมีนะสำคัญจัดการเรื่องของต้นทุนได้อะไรต่างๆได้ก็แสดงว่าตอนนี้ซื้อถูกกว่าในอดีตแน่นอนแต่ย้ำไม่ได้ถูกที่สุดนะครับแต่ถูกกว่าอดีตครับ
ครับ ครับแล้วเวลาที่เราซื้อหุ้นปันผลครับควรจะมีหุ้นอยู่ในพอร์ตกี่ตัวครับควรจะมีเยอะมีน้อยเท่าไหร่ถึงเรียกว่าเหมาะสมครับ
ครับและนี้เป็นคำถามที่ หลายๆคนเนี่ยชอบถามในอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วผมว่าในอนาคตก็ยังถามอยู่ซึ่งมันไม่มีสูตรที่ตายตัวแน่นอนผมเองเคย test นะครับเคย test นะครับเคย test แบบซื้อ5ตัว7ตัว10ตัว20ตัว30ตัวและลามไปไกลสุดก็ประมาณ50ตัว ซึ่งลักษณะของการซื้อในแต่ละรูปแบบเนี่ยให้ ความรู้สึกแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นถ้าซื้อเยอะแยกไปตามรายอุตสาหกรรมอาจจะมีปันผลที่ถึงตามที่เราต้องการบ้างหรือไม่ถึงบ้างยกตัวอย่างเช่นเราตั้งนโยบายของเราไว้ก่อนว่าเราจะขอ 6% เท่านั้น ตามกว่า6แล้วไม่เอาอะ ซึ่งวันนี้เยอะมากนะครับสูงกว่า 6% เราก็จะหาเลย
ครับ
6% ปุ๊บเรียงตามอุตสาหกรรมเอามาเลยอยู่ในตะกร้าเสร็จปุ๊บ มันต้องมีตำหนิบ้าง
อืม
มันต้องมีบ้างอ่ะมันไม่สดใสแบบโอ้สวยงามจริงๆเป็นอุตสาหกรรมที่ดีหุ้นเจ๋งมากไม่มีอย่าไปคิดตรงนั้นถ้าเอาตรงนั้นเนี่ยมันเหลือแค่ประมาณ 2-3 ตัวในตลาดหุ้นนั่นแหละมันไม่เยอะขนาดนั้นแล้วปันผลน่าจะไม่เยอะด้วย
ครับ
ดังนั้นเราต้องยอมรับในความเสี่ยงหรือตำหนิตรงนั้นว่ารับได้ไหมถ้าเรารับได้เราก็ซื้อในลักษณะเหมือนกับกระจายไปค่อนข้างเยอะหน่อยก็ได้ที่เราทำแล้วแบบกลางๆพอดีพอดีนะครับก็อยู่ประมาณที่10ตัว10ตัวบวกๆนะครับไม่ใช่10ตัวลบๆนะ
ครับ
ถ้า10ตัวลบๆเนี่ยจะค่อนข้างเน้นแล้ว นะครับ
ได้ครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับในสภาวะแบบนี้นะครับอาจารย์นุ้ยเนี่ยคิดว่าถ้าจะซื้อหุ้นปันผลนะครับตอนนี้ต้องมียิวอย่างน้อยเท่าไหร่ถึงจะสบายใจ
ต้องอย่างน้อยถ้าเอาตามใจผมนะ
ครับ
ต้องอย่างน้อยประมาณ 7% อัพขึ้นไปถึงจะสบายใจ
ซึ่งตอนนี้ 7% ขึ้นไปในตลาดเนี่ยมีเยอะมากนะครับ
เยอะเยอะเยอะมากครับเยอะมาก
ครับ
ผมมาจัดรายการ Weekly Talk อยู่ในทุกพุธเดี๋ยวพุธเนี้ยก็จะจัดเหมือนกันประมาณสักช่วง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าเราก็จะคัดหุ้นกันบ่อยมากเรามีหน้าหุ้นแบบเยอะมากนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปศึกษาต่อได้
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าในแต่ละตัวเนี่ยเรามักจะใส่ว่า ต้องดูก่อน watch list มันมีเอ๊ะหลายหลายหลายตัวเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นบริษัทที่ ยิวดีๆก็จริงอ่ะแต่พอดีไปพ่วงกับส่งออก ไปที่อเมริกาไปที่จีนเนี่ยมันก็มีเอ๊ะเอาจะรอดไหมวะภาษีของนโยบายสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็มีคำว่าเอ๊ะเหมือนกัน
ครับ
ในขณะที่หลายๆบริษัทที่ดูดีเกินไป แหมแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยดูไม่ดีเลยแต่ว่ามีการขยับในเชิงของกลยุทธ์และการทำธุรกิจใหม่ แล้วมันส่งผลให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาในระดับหนึ่งและอาจจะประมาณ 10-20% คนอื่นไม่ดีเลยนะแต่ตัวนี้ดีมากแต่ปันผลก็ดีแต่มันก็มีคำว่าเอ๊ะแล้วจะไปต่อรอดไหมหรืออย่างไรมันก็มีคำถามในใจแล้วก็จะเก็บเป็น
ครับ
watch list ไว้ก่อนแต่อย่างที่ผมพูดในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามองเรื่องของการกระจายของตัวหุ้นเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความสบายใจถึงแม้มันจะมีเอ๊ะบ้างอะไรบ้างแต่ 6 7 8% ที่มีคำว่าเอ๊ะอยู่เนี่ยมันก็ทำให้สบายใจเพราะราคาหุ้นก็ลงมาเยอะ นะครับแล้วก็พื้นฐานของบริษัท DE ก็ต่ำนะครับแล้วก็สามารถจัดการเรื่องของต้นทุนได้กำไรก็มีกระแสเงินสดก็เยอะ มันก็ทำให้เรามีความสบายใจได้
ได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์นุ้ยมากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ก็เป็นคำแนะนำนะครับที่จะใช้ในการพิจารณาหาหุ้นปันผลนะครับในช่วงนี้ภาวะตลาดเงียบเหงาซบเซาแน่นอนว่าพอราคาที่ปรับตัวลงมาก็ทำให้ยิวปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นด้วยอาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการพิจารณาหาหุ้นปันผลเข้าพอร์ตซึ่งก็มีหลักการนะครับปัจจัยที่จะต้องพิจารณากันว่าเป็นเรื่องของ กำไรของบริษัทความสามารถในการจ่ายเงินปันผลว่าจ่ายติดต่อกันได้ดีแค่ไหนตัว ratio นะครับจ่ายมากจ่ายน้อยยังไงแล้วก็รวมไปถึงหนี้ด้วยนะครับซึ่งส่งผลต่อ การจ่ายเงินปันผลต่อไปในอนาคตแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีหุ้นที่ให้ปันผลเยอะอยู่มากเลยนะครับต้องพิจารณาปัจจัยพื้นฐานอื่นประกอบกันไปด้วยแล้วนี่ก็เป็นคำแนะนำที่มาฝากกันในช่วงแรกของรายการนะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนครับในช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อกับผู้จัดการกองทุนครับ